อุ้ยโดดไม่พ้นครับไปล้มเลยครับ อย่างดีที่ระยะนำห่างอยู่เยอะครับ ข้างหน้าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่านธงตามหมากรุกเรียบร้อยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ในเกม Supercross ยี่สิบห้า กันอีกแล้วนะครับเป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากโหมดแชมเปี้ยนชิพนะครับก่อนอื่นเราไปเข้าสู่โหมดการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพกันก่อนเลยครับ แล้วก็ไปดูตารางคะแนนสะสมกันครับคะแนนตอนนี้ก็นำโด่งเลยนะครับผ่านมา สิบสาม สนามครับ มีคะแนนสะสมอยู่ สองร้อยเก้าสิบแปด คะแนนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่สนามการแข่งขันกันเลยครับ
Welcome to this new round of the Monster Energy A M X Supercross Championship in
มาแล้วนะ ครับสนามการแข่งขันก็เป็นการแข่งขันกลางคืนเหมือนเดิมครับ
Joining me is Ricky Carmichael.
The energy in the stadium is heating up, Jason.
เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่การแข่งขันเลยนะครับกดข้าม
Left before the race.
การเปิดสนามไปก่อนนะครับ
The applause is pouring for this rider, and with the
ภาพจับมาที่นักแข่งของเราครับกำลังโบกไม้โบกมือให้แฟนๆครับ
well deserved.
ฤดูกาลนี้อยู่ทีมคาวาซากินะครับ ใช้รถค่ายเขียว การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นเลยครับเราไปชมการแข่งขันกันเลยครับ
Who's going to take today's
Engine start แล้วครับ ฝ่ายสามสิบวิก็ชูขึ้นมาแล้วครับ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม ออกตัวมาแล้วครับ โดนเบียดมานิดนึงตัดเข้าลายใน สวยครับ ชิงขึ้นมาเป็นผู้นำได้ครับ เสียจังหวะนิดนึงครับ ผ่านธงตามาลุกมาครับรอบแรก ยังไม่ชินสนามนะครับ ข้างหน้าเป็น ลูกระนาดครับ แล้วก็ต่อด้วยระนาดอีกหนึ่งชุดครับ โอ้โดดไม่พ้นครับเกือบไปแล้วครับ ถ้าพลาดลูกแรกนี้ก็คือพลาดยาวเลยครับ ตอนนี้ระยะห่างนำอยู่ หนึ่งจุดสี่ วินาทีครับ ขึ้นมาเป็น สี่จุดเก้า วิแล้วนะครับในทางตรง มีสีส้มๆตามมาข้างหลังหนึ่งคันครับ อุ้ยเกือบหลุดขอบสนามครับจังหวะนี้ยังเอาอยู่ครับ อุ้ยโดดไม่พ้นครับไปล้มเลยครับ อย่างดีที่ระยะนำห่างอยู่เยอะครับ โดนไล่จี้ตามเข้ามาแล้วนะครับเหลือ ศูนย์จุดหก วินาทีครับ ต้องรีบยืดระยะออกไปครับ ของเราจะมีความเร็วในช่วงระนาดครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับรอบนี้ ระยะห่างกลับมานำที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีแล้วครับ ช่วงระนาดต้องรีบยืดออกไปครับ เวลาการแข่งขันหมดลงแล้วนะครับเหลือการแข่งขันอีกสองรอบสนามครับหลังจากที่เวลาหมดลงครับ บวกไปอีกสองรอบครับ ผ่านลูกระนาดชุดที่สองมาครับ สวยครับรอบนี้ เนินนี้ความเร็วไม่พอครับ ผ่านจุด ฟินิชก็จะเหลือการแข่งขันรอบสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ระยะห่างเป็น สองจุดสาม วินาทีครับ อันดับหนึ่งกับอันดับสอง ผ่านชุดระนาดชุดที่สองมาครับ ข้างหน้าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่านธงตามหมากรุกเรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งอีกแล้วครับ
A tough race.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันสนามที่ สิบสี่ ครับสนามนี้เก็บ ยี่สิบห้า คะแนนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สนามต่อไปสวัสดีครับ
twenty-two riders put on a fantastic show tonight, but only three could claim a spot on the podium. Here are the champions who made it.